นี่ หัวลำแรก
แอกยักษ์ไปแล้วครับ ว่าวของคุณชวลิต อยู่ยืนสุข โอ้โห แขนอ่อนเหลือเกินครับ อ่อนดี โอ้ย สงสัยเป็นนางรำมาตั้งแต่อดีตชาตินะครับ
สวยงามพี่น้องครับ
โอ้โห แม่อย่างนี้น่าจะไปรำตอนที่ละครอะไรบุพเพสันนิวาส จะอ่อน โอ้ย ขึ้นติดลมดีมากครับ
สวยงามมากครับพี่น้องครับ
ขึ้นติดลมดีจริงๆ ยอมรับ อันนี้ยอมรับแล้วนิ่ง
สวยงามมากครับพี่น้อง
มากนะครับ
ลวดลายก็สวยครับพี่ชยศ
โอ้ ใช่เลยนะ ลายอะไรเอ่ยครับ
สวยงามมาก
ลายพญาครุฑครับ
อาจารย์ โอ้โห ครับ ยอมรับว่าเป็นว่าวที่ขึ้นแล้วนิ่ง
สวยงามมากครับพี่น้องครับ นิ่งแฮงครับพี่น้องครับ
ยาวครับ โอ้โห อย่างนี้ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมเลยนะ
โอ้ ทีมงานครับพี่น้องครับ
อ้าว กรรมการดูครู่หนึ่งนะครับ เขาให้คะแนนเลยนะครับ ยังนิ่งอยู่เลย ปล่อยติดลมได้ยิ่งดีเลยนะครับ และต่อไปเป็นว่าวตัวที่สอง เตรียมจะขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นว่าวของคุณสุภราช ทากุดเรือ
หมายเลข 2 อยู่ไหนครับ หมายเลข 2 ทางนู้นเลขอะไรครับ
หมายเลข 2 คุณสุภราช
โอ้ สวยงามมากครับพี่น้องครับ
ทากุดเรือครับ
เลข 6 อ๋อ เอา เดี๋ยว อันนี้หมายเลข 3 นะครับ หมายเลข 2 ยังไม่มานะครับ
ยังไม่มา
เราก็ลัดคิวขึ้นนะครับ มัวแต่รอกันก็เสียเวลาไปอีกนะครับ เอาหมายเลข 3 นะครับ
หมายเลข 3 เป็นว่าวของคุณเลยนะครับ ต้องกลับหัวกลับหางกันเลยครับ แต่ยังไงเราก็จะชื่นชมว่าวตัว
สุดยอดครับพี่น้องครับ โอ้ ตัวแรกเป่ายักษ์เป่าแอกยักษ์ครับพี่น้องครับ ตัวแรกขึ้นไปเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ตัวการเขาเรียกว่า ทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยนะครับ แม่ลอยนิ่งดีจริงๆครับ ตอนนี้ขึ้นให้คะแนนเรียบร้อยแล้ว ผมก็หาว่าวที่จะไปมัดอยู่ตรงไหนนะครับ และต่อไปจะเป็นว่าวตัวที่สอง จะเป็นลำดับที่ 3 นะครับ เอามาขึ้นก่อน ของคุณสุภราชตัวที่สองยังไม่พร้อม ตัวที่สามคุณสมชาย เจียสารัม ว่าวของคุณสมชาย เจียสารัมกำลังเตรียมพร้อมครับ ยังไม่ได้เติมน้ำมันครับ
ท่านปล่อยให้ท่าน ให้ว่าวของท่านได้ลอยตัวสักพักหนึ่งนะครับ
สวยงามมาก
ให้พี่น้องที่มาชื่นชมนะครับ มาชมว่าวแอกประจำปีของเราปีนี้ และชื่นชมกับว่าวของท่านด้วยนะครับ ท่านพี่ชยศ
ครับผม เป็นว่าวที่สง่างามมากนะครับ โอ้โห ลอยตัวดีแท้ๆเลยนะครับ
เป็นนางรำเลยครับ คนในการเล่นนะ
ถูกต้องเลยครับ อนาคตเลย อย่าเพิ่งให้ตกเด้อ ให้ลอยอยู่ก่อนครับ
โอ้ย หางยาว
ลอยอยู่ก่อน ให้พี่น้องเขาดู ไม่ต้องลอยนานนะครับ จากนี้ไปถึงบ่าย 4 โมงก็พอแล้วครับ ไม่ต้องลอยนานหรอก
ครับ ว่าวหมายเลข 3 ครับ ของคุณสมชาย เจียสา
ชาย เจียสารัมจะ
พร้อมยังครับ